คนอื่นล้างยังไงไม่รู้แต่สำหรับหนูล้างถึงไส้ใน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  สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผมช่างวิน วันนี้ผมมีภารกิจมาล้างแอร์ และตรวจเช็ค ลูกค้าแจ้งว่า แอร์ไม่ค่อยฉ่ำ ในเบื้องต้นผมจะล้างแอร์ก่อนเพราะว่าแอร์ค่อนข้างสกปรกพอสมควร
ทั้งน้องคืนกะใจ คนงาม
ครับนี่ขนาดนะถังที่สามแล้วนะครับเนี่ยยังดำขนาดนี้
สายโอ้ยน้องนี่นานาไอ้ยามน้องคิดนอนอายนอนรับตาฟันเห็นหน้าปัดประมื่นตามานางเห็นหน้าผู้อื่นนั่นเอว
นี่นะครับท่านผู้ชม ก่อนล้างสกปรกมากแต่ตอนนี้ผมล้างให้เป็นเหมือนของใหม่เลย เอาละครับตอนนี้ล้างเสร็จแล้วเราจะมาเช็คสารทำความเย็นกัน แอร์ตัวนี้เป็นแอร์รุ่น Mitsubishi มิสเตอร์ Slim ขนาด หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู เบื้องต้นเราทำความสะอาดคอยร้อนคอยเย็นแล้ว แอร์ตัวนี้ใช้สารทำความเย็นเป็น อาร์ ยี่สิบสอง ซึ่งสารทำความเย็น อาร์ ยี่สิบสอง ซึ่งน้ำยา อาร์ ยี่สิบสอง จะมี ฝั่ง แรงดันฝั่ง suction หรือว่าฝั่งดูดกลับ อยู่ที่ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ พี เอส ไอ นะครับท่านผู้ชม เอาละครับเราเอาเกจน้ำยาไปวัดดูกันเลยครับท่านผู้ชม ซึ่งหน้าที่นี้ผมจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพ่อละกันนะครับเพราะว่ามันอันตรายต่อเด็ก และสัตว์แรกเกิด
ครับได้ได้ทีเดียว
เบอร์
มีอยู่สี่สิบ มีอยู่สี่สิบน้ำยาขาดอยู่ ขาด มาดูท่อก็รู้เป็นน้ำแข็งเนี่ย น้ำยาขาดใช่
เออเออเออ
ขาด อยู่มีอยู่สี่สิบกว่า
อืมอืม
น้ำยา อาร์ ยี่สิบสอง แรงดันจะอยู่ที่หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบปอนด์
อ่า
อ่า
ใช่เออ แรกๆมันเย็นนะพอหลังๆมาเนี่ยโหเปิดต้องใช้พัดลมช่วยอ่ะ
อืม เนี่ยขาด ขาด
เอาละครับท่านผู้ชม ตอนนี้พ่อก็ได้ซ่อมรั่วและเติมน้ำยาในปริมาณที่พอดีแล้วนะครับ ผมจะยกหน้าที่ให้พ่อรีวิวต่อได้เลยครับ
วันนี้เราจะมารีวิวการล้างแอร์นะครับ ในความที่ว่ามันเย็นมากล้างเสร็จแอร์แจ้งแจ้งอ่าเจ้าของบ้านแจ้งมาว่าแอร์ไม่เย็นนอนไม่ได้ต้องเปิดพัดลมตอนนี้ช่างล้างเสร็จเย็นไม่เย็นรีวิวให้ท่านดูได้เลย หลับกันหลับกันหมดครับเย็นไหมทีมงานคราวนี้ล้างเสร็จแล้ว โอ้โหดูนะช่างใหญ่ นี่คือบ้านลูกค้านะครับท่านผู้ชม เขาล้างแอร์เสร็จแอร์คิดดูเราจะมารีวิวว่าแอร์เย็นหรือไม่เย็นยังไงนะครับคือช่างเราเนี่ย นอนเลยครับนอนหลับว่างั้นเถอะ
ว้าว คุณนายเซเลอร์มูนของเราก็หลับเหมือนกันนะครับ หลับคาบันไดกันเลยทีเดียวเดียวเดียว
ทุกปัญหาในบ้านท่านคืองานของเราเราเรา คลิปหน้าเราจะมาซ่อมอะไรกันต่ออย่าลืมติดตามนะครับ บ๊ายบาย
อายสั่งมาเป็นทาสพ่อเดโน